กีตาร์นะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มา พูดเรื่อง พี เอส พี นะครับ ก็จะมาทำรีวิวให้ดูนะครับในการในการที่ผมรับแปลงเครื่อง Wii นะครับ นี่ครับเครื่อง Wii นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือ sensor bar นะครับนะครับ นี่คือจอยนะครับ เป็นเครื่องเกมไร้สายนะครับ ใช้รีโมทนะครับนะครับ ก็นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับนะครับแล้วผมแปลงแล้วปุ๊บเนี่ยผมจะมักจะเขียนตัวเลขไว้นะครับ เพราะว่าแปลงแล้วปุ๊บเนี่ยผมจะบอกตัวเลขนี้จะบอกว่าเครื่องตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่านแผ่นอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือสามเนี่ยก็คือสามารถอ่านแผ่นแท้ปั๊ม write ได้นะครับ สามารถสามารถอ่านได้หมดเลยนะครับ แล้วผมจะเขียนเอาไว้นะครับ ก็ถ้าหากว่าอ่านแท้ปั๊ม write ได้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องเปล่าราคาก็สูงหน่อยนะครับ นะครับ ต่อมามามาดูระบบการแปลงนะครับ ว่าผมลงอะไรไปบ้างนะครับ ในนี้นะครับ ในเครื่องที่ผมแปลงนะครับ ก็จะมีนะครับเกมหน้าจอครับนี่คือเกมหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับแปดเก้าเกมเนี่ยแหละครับนี่เกมหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ ก็ผมจะลงไว้ให้ก็คือ ถ้าหากว่าคุณไม่เล่นผ่าน ยู เอส บี หรือผ่านแผ่นนะครับ ก็สามารถเล่นเกมหน้าจอจากพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีการบางเครื่องเนี่ยผมแปลงแล้วปุ๊บเนี่ยยังสามารถอ่านแผ่นได้อยู่นะครับ ก็จะมีโปรแกรมหลักของแผ่นอยู่นะครับนะครับ แต่ตัวนี้มันจะอ่านได้เฉพาะโปรแกรมนี้มันจะอ่านได้เฉพาะแผ่นแท้นะครับ อ่านได้แค่บางแผ่นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเวลาแปลงปุ๊บเนี่ย BIOS เนี่ยครับ นะครับ โปรแกรมมันจะเข้าไปปิดฟังก์ชันในการใช้แผ่นของของของเครื่องตัวเครื่องนะครับ ผมได้ลงโปรแกรมตัวนี้ให้นะครับ เป็น Neo Gamma นะครับ ก็สามารถอ่านแผ่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการจะอ่านได้เนี่ยต้องดูที่เครื่องด้วยนะครับ ต้องดูที่เครื่องด้วยว่าเครื่องมันมันมันอ่านแผ่นได้ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเครื่องมัน ไม่อ่านแผ่นนะครับ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับนะครับ ส่วนโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ผมเอาไว้ ให้เล่นเกมผ่าน ยู เอส บี กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นะครับ อ่า ก็จะมีเกมอยู่นะครับ ที่ผมลงผมลงเกมไว้หนึ่งเกมนะครับ นะครับ ก็นะครับ การเล่นผ่าน ยู เอส บี นะครับ ก็ตัวเครื่องจะมีช่อง ยู เอส บี อยู่นะครับ ก็สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์หรืออ่าฮาร์ดดิสก์ external นะครับ สามารถเล่นได้นะครับ เล่นได้เลยนะครับ ก็ นะครับตอนนี้ผมลงเกมไว้แล้ว ผมไม่เข้าเกมนะครับ ก็ผมออกก่อน นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ นะครับ เรียกว่าเป็นส่วนของ Emulator นะครับ หรือโปรแกรมจำลองนะครับ ในการเล่นเกมเก่าทั้งหลายนะครับทีนี้นะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะมีนะครับนะครับ จากเดิมนะครับ ถ้าหากว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ผมเนี่ยจะรู้ว่าของเดิมมีอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะลงให้ใหม่นะครับ มันจะรวมแทบทั้งหมดเลยนะครับ มี Atari ครับ Game Boy นะครับอ่า เอช เอ็น อี นะครับ หรือเรื่องเครื่อง Famicom นะครับ แล้วก็ Super Famicom ครับ Sega ครับอ่า เอ็น หกสิบสี่ ครับ GameCube ครับ มี PlayStation หนึ่ง ด้วยนะครับนะครับ ก็วิธีการลงวิธีการทำให้เล่นนะครับ เดี๋ยวยังไง อ่าวันหน้าผมมาสอนนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ วันนี้ผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ อ่าผมจะเข้าตัวอย่างให้ดูของ Atari ก่อนละกันนะครับ เพราะผมทำ Atari ไว้นะครับ เครื่องบางเครื่องนะครับนะครับ Emulator เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับ นะ Emulator แต่ตัวอย่าง ถ้าหากว่าคุณจะเล่นเกมบอยนะครับ คุณก็สามารถที่จะเอาเกมใส่แฟลชไดรฟ์นะครับได้ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเครื่องบางเครื่องนะครับ มันใช้ ยู เอส บี ไม่ได้นะครับ คุณต้องใช้ เอส ดี card นะครับ นะครับ ในการใช้เครื่องนะครับ อ่านะครับ ผม เอผมหยิบ เอส ดี card มาถูกหรือเปล่าหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของ Atari แล้วกันครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเล่น Atari อยู่
เข้ามาสองล็อก ล็อกแรกมันจะราคาสอง
อืมผมไม่แน่ใจผมหยิบหยิบ เอส ดี card มาผิดหรือเปล่านะครับ ลองเข้าดูแล้วกันครับ ถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยมันก็เข้าไม่ได้เองครับ อ่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงนะครับ นะครับเอิญผมมี เอส ดี card หลายตัวครับนะครับบางที บางทีอาจจะหยิบไม่ถูกตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวออกก่อนเนาะ นะครับ มันค้างไปแล้วนะครับ เอาใหม่ นะครับ บังเอิญเมื่อกี้ผมหยิบผิดนะครับ ก็เครื่องมันก็เลยค้างไปนะครับ
เพราะเพราะเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยมัน
ดูใหม่อีกทีครับ
มันถูกไปเข้ามันไม่ผ่านคณะกรรมการรักษาการ
นะครับ
มันไม่ถูกไปผมก็เลยรื้อเข้ามาทำใหม่
อาตารินะครับ เครื่องอาตาริเป็นเกมสี่บิตนะครับ สมัยโอ้สมัยผมเด็กๆได้อาเกมมาแล้วนะครับนะครับ ก็เอาเกมไปดีเอาเอาเกมแรกนี่แหละ นะครับ เกมข้ามถนนนะครับ
ไม่อีกรายการหนึ่งมัน
ครับเกมที่ได้สองคนนะครับ เราเป็นนกอยู่ข้างล่างนะครับ ก็กดข้ามถนนนะครับ จอก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ข้ามถนนนะครับ เอาไว้ฝึกเอาไว้ฝึก ฝึกเอาไว้ให้เด็กเล่นได้นะครับ เป็นการฝึกทักษะของเด็กนะครับ นะครับ และนี่คือตัวอย่างของเกมอาตารินะครับ ก็ นะครับ หากใครต้องการสนใจนะครับ ที่จะ อ่าส่งเครื่องมาแปลงนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ ทั้งรับแปลงนะครับ แล้วก็รับลงเกมใน USB ด้วยนะครับนะครับ ก็จะมีทั้งฮาร์ดดิสก์ทั้งอ่าแฟลชไดรฟ์นะครับ สิบหกกิก สิบหกกิก สามสิบสองกิกนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับ ก็ยังไงสนใจนะครับ สอบถามได้ครับ
มันมัน